ครับวันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การใช้เต็นท์สปริงนะครับ ขนาด สอง ถึงสามคนนอนนะครับ การเลือกการเลือกซื้อเต็นท์นะครับเรา ให้เลือกแบบนี้นะครับกรณีที่เรา จะนอนสองคน ให้เลือกเผื่อหนึ่งก็คือเลือกแบบขนาดสาม แต่ถ้าเราจะนอนคนเดียว ให้เลือกเผื่อสองเพราะว่าทำไมเหรอครับเพราะว่า ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยคือจะเป็นที่เก็บของอาจจะเป็นกระเป๋าสัมภาระนะครับ เพื่อไม่ให้เราเบียดกันมากเกินไป เต็นท์ขนาด สองถึงสาม คนนอนนี่คือไซส์ กว้างเมตรห้าสิบนะครับ ยาวจากหัวถึงเท้าเราสองเมตรห้าสิบสูงหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตร นะครับผมก็เลยจะมาทดสอบวิธีการกางและเก็บให้ดูครับ สถานที่ตรงนี้ก็ นี่เลยสวยงาม เหมาะแก่การ มาสาธิตนะครับ ฝนตกร้องตรงนั้นเลยครับ เราไปดูกันเลยครับผม เบื้องต้นเราก็ มาลูดซิปออกนะครับ เต็นท์จะมีขนาด ทรงกลมครับ พอแกะออกมาแล้วก็ จะมีสาย สายรัดแบบนี้นะครับแล้วก็ปลดออก เราก็วางได้เลยครับ เต็นท์ก็ จะเด้งออกแบบนี้ครับ เด้งออกอัตโนมัติ ตัวนี้จะมี ทางเข้าออกสองทางครับ แล้วก็ มี หน้าต่าง สองข้างนะครับเราสามารถปิดหน้าต่างจากข้างในได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรูดซิปให้ดูครับ จะมีทางเข้าสองข้างครับ แล้วก็มีมุ้งแบบนี้นะครับ มีทางเข้าสองข้าง แล้วก็มีมุ้ง ด้านหัวกับด้านเท้า เข้าทางโน้นก็ได้ เข้าทางนี้ก็ได้นะครับ นอนได้ประมาณสามคนครับกรณีที่เรา กลัวเต็นท์ กลัวเต็นท์ปลิวนะครับเราก็ตอกสมอ แบบ กดตรงนี้ไว้นะครับ ทีนี้เรามาเก็บเต็นท์ดูครับ การเก็บเต็นท์นะครับให้เรา กดตัวนี้ก็มาหากันแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือ ดึงหุบเข้ามา ข้างซ้ายข้างขวาครับ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ครับ เป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ ต่อไป ให้เรานั่งกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ลงไปครับ มันจะเป็นสองห่วง ปล่อยข้างใดข้างหนึ่งนะครับ กดลงไป ก็แค่นี้ครับ เป็นการ เสร็จพิธี แล้วเราก็เอาเชือกนี้มาเกี่ยว ไว้เช่นเดิม แล้วเราก็ เก็บใส่ถุงนะครับ ส่วนเวลากางก็ จะเดินครับผม ค่อยๆกางนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งครับ นี่ครับ ถือว่า เป็นเต็นท์ที่กางง่ายครับผมจะมา สาธิตวิธีการเก็บอีกครั้งหนึ่งครับ บีบเข้าหากัน จับตรงนี้ มาตรงนี้ครับ ฝั่งซ้ายผม จับตั้งขึ้น บางคนอาจจะใช้วิธีนี้นะครับใช้หนีบแบบนี้ก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้ไม่ได้ออก แล้วเรากดลงไป แบบนี้ครับ แล้วก็ ก็ได้เช่นกันครับผม แล้วเราก็รอจัดเข้ารูป ใช้สายรัด เก็บเข้าถุงครับ รูดซิปเก็บ เป็นอันเสร็จพิธีครับนี่คือ เต็นท์สปริงขนาด นอน สองถึงสาม คนครับผม เก็บง่ายกางง่ายสะดวกครับ